Good morning สวัสดียามเช้า Plitvice National Park Croatia เช้านี้อุณหภูมิ สิบสี่ องศาครับ เนื่องจากว่ามีฝนตก บรรยากาศครับ ผมเลือกที่พักที่นี่ เนื่องจากว่าอยู่ใกล้ทางเข้า park ที่สุดแล้วครับ ระยะทางที่ผมจับแอปเดินกลับมาเมื่อคืน คือ ศูนย์จุดแปด กิโลเมตรครับ ด้านหน้าที่เห็นไกลๆนี่ จุดนั้นนะครับ คือน้ำตกใน park ที่ผมเข้าไปเดินชมเมื่อวาน เดินภูเขาเป็นลูกๆเลยครับ ขึ้นไปด้านบนครับ ที่เห็นถนนรถวิ่งอยู่นั้นครับ เป็นถนนสายเมนด้านซ้าย กลับไปสปิตด้านขวา ไปซาเก็บครับ วันนี้ตะลุยตามตะวันจะเดินทางต่อไปซาเกร็บครับ ขอบคุณที่ติดตามตะลุยตามตะวันครับ สวัสดีครับ